ว่าในการช่วยเหลือครั้งนี้ช้ามาก
อืม
ช้ามากตั้งแต่ 18:16
อ่า
เรือกาบบุรีไปถึงเวลา 20 2 ทุ่มครึ่ง
อ่า
ตอนในรายงานในงาน 2 ทุ่มครึ่ง
ครับ
ซึ่งเวลาเนี่ย18 ถึง 2 ชั่วโมงเนี่ย คุณรู้อยู่แล้วว่าเรามองว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าลูกน้องคุณแย่แล้ว
อืม
ลูกน้องคุณแย่แล้วคุณจะสามารถทำอะไรได้มากกว่านั้นไหม
อืม
อย่างน้อยอาจจะมีเครื่องบิน ไปช่วยเพราะว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าลูกน้องคุณเนี่ยไม่มีเสื้อชูชีพ คุณเอาแบบ แพไปปล่อยได้ไหมหรือชูชีพไปปล่อยได้
ไปโปรยได้ไหม
ไปโปรยได้ไหมใช่อาจจะ200 ตัว300 ตัว
ไม่ต้องรอเรือกลับบุรีได้ไหม
ใช่ไม่รอเรือกลับบุรีได้ไหมใช่ถ้าในความคิดผม
อย่างนี้ใช่ไหม ครับ
คุณเอาเสื้อไป300 ตัว400 ตัวแล้วไปโปรยรอบได้ไหม
อ่า อย่างน้อยถ้าคนกระโดดลงมาก็ไปคว้า
ใช่ก็อาจจะไฟฟ้าเพราะว่าในภาพที่ข่าวออกกันไปว่า จับเรือจับกันวงกลม3 คนมี
อ่า
เสื้อชูชีพ4 ตัว
ครับ
ซึ่งคนว่ายน้ำไม่เป็นอ่ะมันไม่สามารถอยู่แล้วว่าจะประคองตัวออกได้นะครับ
เป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้ไงก็เป็นไปไม่ได้